ที่นี่คือลานประหารอาดัม หรือพระองค์เจ้าดำนั่นเองทุกคน
ที่เป็นอาของขุนหลวง
ใช่
ไม่มีใครสืบทราบได้แม้กระทั่งนักโบราณคดีว่าจุดไหน ฝังศพท่านใดเอาไว้บ้างอาจจะ
กระจายแถวนี้
กระจายเลย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่อิงกับพี่เฟิร์นนะพาทุกคนมาเที่ยวตามรอยหนังพรหมลิขิตนะนี่
สวัสดีครับ ว้า
แล้วก็อันนี้นะเรามาที่แรกเลยพูดถึงแล้วขนลุกเลยอันนี้นะคะที่แรกที่เรามานะคือ
ฮะ
ลานประหารนั่นคือที่นี่คือวัดโคกพญานะทุกคน
อ๋อ ครับผม
ที่นี่เนี่ยสำคัญยังไง
อืม
ที่นี่คือลานประหารอาดัม หรือพระองค์เจ้าดำนั่นเองทุกคน
ที่เป็นอาของขุนหลวง
ใช่
ครับ
ซึ่งคือที่นี่เลยวัดโคกพญาทุกคน เดี๋ยวเราพาไปดูนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนน่ะคอมเมนต์อย่างสุภาพนะ แล้วก็ให้เกียรติด้วยเพราะสถานที่นี้เนี่ยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทุกคน
อ่า ครับ
ห้ามลบหลู่นะ พี่ขออนุญาตว่าอย่าลบหลู่แล้วก็คอมเมนต์ด้วยความสุภาพ และถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ รับรองว่าในซีรีส์นี้นะ พี่จะพาทุกคนไปเที่ยวตามรอยพรหมลิขิตนะ อีกหลายๆสถานที่เลยทุกคน
พี่ไม่กล้าพูดอะไรเลยเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม
อ่ะ เพราะ
บรรยากาศวันนี้เป็นวันที่หนาววันแรกด้วย
หนาววันแรกเลยวันนี้
ของเดือนพฤศจิกานี่ปี66นะ
ใช่
ใครไปดูปีหน้าไม่ได้นะ
ไม่ได้ปีนี้
เออ
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูก่อนเลยนะที่นี่
โอเค เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันก่อน
ทุกคนก็คือสถานที่แห่งนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครเคยดู108Life มาก่อนนะ ที่เนี่ยพี่เคยพามาแล้วตั้งแต่นู่นเลยวันทอง พี่เคยพามาดูแล้วแต่ครั้งที่แล้วเนี่ยคือเราไม่ได้เจาะลึกขนาดนี้นะ ครั้งนี้เนี่ยเรามาเจาะลึกเลยนะ วัดโคกพระยา เป็นสถานที่ใช้สำเร็จโทษเจ้านายสมัยก่อน สันนิษฐานว่าน่าจะสร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นหรือก่อนหน้านั้น เพราะมีหลักฐานในพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาว่า พ.ศ. 1925 สมเด็จพระราเมศวร พระราชโอรสของสมเด็จพระเจ้าอู่ทอง ที่ถูกส่งไปครองเมืองลพบุรี ได้เสด็จยกทัพมาทำรัฐประหาร ยึดอำนาจจากสมเด็จพระเจ้าทองรัน ที่ขึ้นครองราชย์ได้เพียง 7 วัน เมื่อก่อการสำเร็จแล้ว ก็โปรดให้นำสมเด็จพระเจ้าทองรันไปสำเร็จโทษที่วัดโคกพระยา และนับเป็นกษัตริย์พระองค์แรกในประวัติศาสตร์ที่ถูกลงโทษด้วยท่อนจันทน์ตามราชประเพณี อย่างที่พูดไปนะที่เนี่ยเป็นลานประหารก็จริงทุกคนแต่ว่าเป็นลานประหารสำหรับเจ้าขุนมูลนายหรือว่าพวกเชื้อพระวงศ์ต่างๆอะไรเงี้ยก็คือจะประหารที่นี่
ครับ อืม ครับ
บางพระองค์ก็คือไม่ได้ประหารที่นี่แต่ว่าไปประหารที่อื่นแล้วก็นำพระศพทั้งหลายเนี่ยมาฝังที่นี่ทุกคน
โอ้ยแสดงว่าบริเวณนี้
นี้ มีศพ
มีศพของคนที่เป็นแบบว่าคนใหญ่คนโต
เชื้อพระวงศ์คนใหญ่ คนโตเนี่ยฝังอยู่ที่นี่นะเท่าที่อ่านมาก็จะมีทั้งหมดเนี่ยประมาณ5พระองค์นะจากที่หามาได้นะทุกคนอาจจะมีมากหรือน้อยกว่านี้นะอันนี้ก็คือความเชื่อแต่บุคคลนะของพี่เนี่ยถ้าเกิดว่ามาเที่ยวสถานที่แห่งนี้นะพี่ก็จะแบบว่าขออนุญาตจุดธูปไหว้พระเนาะเพื่อเป็นการไม่ลบหลู่นะ
ครับ ที่สภาพเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยสมัยอยุธยาเนี่ยน่าจะรุ่งเรืองแล้วก็สวยงามด้วย
ที่ ใช่ เรามาพูดถึงเรื่องพรหมลิขิตใช่ไหมก็คือพระองค์เจ้าดำเนี่ยหรือว่าอาดัมเนี่ยประหารชีวิตที่นี่นะทุกคนแล้วก็ฝังศพที่นี่เลย
อ่า อืม ครับ อืม
แล้วก็ไม่ได้มีการตั้งเมรุใดๆนะ
อืมขออนุญาตด้วยนะครับที่พูดถึงนะฮะเพราะว่า
ก็คือ ขออนุญาตพูดถึงนะคะก็คือฝังไว้ล่างที่นี่เลยมาถึงปุ๊บตรงนี้ก็คือจะเป็นตัววิหารนะ
อันนี้คือวิหาร
วิหารเลยใช่เท่าที่เรารู้เนี่ยที่ทราบกันดีก็คือว่าหลักประหารของประชาชนทั่วไปจะเป็นลานประหารธรรมดาทุกคนแต่พอตรงนี้เป็นเชื้อพระวงศ์เป็นผู้แบบว่ามียศมีศักดิ์อย่างเงี้ยก็จะมาประหารที่วัดแห่งนี้เพื่อเป็นการให้เกียรติแหละขึ้นไปปุ๊บก็จะเป็นนี่คือวิหารนะทุกคน
ครับ อืม ต้องค่อยๆเดินนะฮะ อ่าพี่แพรช่วยหน่อยฮะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพี่ขึ้นได้
อ๋ออ๋อ
อย่าจับเดี๋ยวลง
ปฏิเสธความหวังดีด้วย
ปฏิเสธความหวังดี
<laughs> ช่วงนี้ต้องช่วยนิดนึงครับพี่เฟิร์นท้องอ่อนนะฮะนี่เราก็มาอยู่ตรงแท่น
ใช่ตรงนี้เป็นวิหาร
น่าจะเป็นวิหารใช่ไหม พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันคือเราก็ไม่เคยเห็นภาพนะว่าเขาประหารกันณจุดใดของพื้นที่แห่งนี้
พี่ถ้าพี่เดานะ
ครับ
พี่เดาอันนี้ถูกผิดไม่แน่ใจนะ
ครับ
ถ้าตรงนี้เป็นวิหารพี่คิดว่าไม่น่าจะมีการประหารเกิดขึ้นการประหารน่าจะตรงเป็นลานมากกว่า
อ่า อาจจะอยู่ด้านนี้ หรือเปล่า
หรือด้านหน้า
อาจจะด้านหน้าเมื่อกี้ที่เราอยู่
พี่คิดเอาถ้าใครมีผู้มีความรู้นะคะก็คือคอมเมนต์บอกได้นะ
ครับ ครับ
การประหารของพวกเจ้านายชั้นสูงเนี่ยเขาจะได้ไม่มีการตัดคอนะพี่อิง
ครับ อ่าสมัยก่อนนะ
เขาจะมีการถวายท่อนจันทร์
อันนี้คือเป็นสิ่งที่พี่ได้ยินในหนังนะพี่เป็นคนที่ไม่ค่อยเก่งประวัติศาสตร์พี่เฟิร์นอธิบายนิดนึง
ก็คือการถวายท่อนจันทร์เนี่ยเขาจะใช้ผ้าอาจจะเป็นผ้าแพรหรือผ้าอะไรเงี้ย
ครับ อืม
ห่อร่างมา
ครับ
เลยเพื่อไม่ให้รู้แล้วก็ปิดตาหลังจากนั้นก็คือจะใช้ไม้เนี่ย
ครับ อ่าฮะ อ่า
ก็คือตีพัว
อ๋อ
เพื่อให้สลบทุกคนจริงๆการตีเขาตีตรงไหนตีตรงคอตรงนี้
อ๋อ ครับ ท้ายทอย
ใช่
ถูกไหมฮะ
ตรงนี้
ประมาณท้ายทอย
ตำแหน่งเขาจะมีตำแหน่งตามหลักวิชาการทางการแพทย์อะ
อืม
ถ้าตีบริเวณแถวเนี้ยจะสลบทุกคนสลบเลยแล้วการตายหรือว่าการเสียชีวิตเนี่ยจะไม่ทรมาน
อืม อืม อืม
เขาจะปุ๊บแล้วก็ไปเลย
อือ
ประมาณนี้
ก็ถือเป็นการให้เกียรติด้วย
เป็นการให้เกียรติไม่ได้ให้ทุกข์ทรมานมากอะไรอย่างเงี้ยเหมือนสลบเลยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นการให้เกียรติกัน ครับ อืม
ก็นี่พี่คิดว่าสมัยก่อนพอเป็นวิหารตรงเนี้ยต้องเป็นกำแพงขึ้นมาทั้งหมดเห็นไหมแต่นี่เวลาผ่านมาหลายร้อยปีแล้วแหละ
ก็ทรุดโทรมไปตามกาลเวลา
ก็คือจะทรุดโทรม
ถ้าตามหนังพรหมลิขิตเนี่ย มีหลายอย่างนี่ตั้งแต่ย้อนไปถึงบุพเพสันนิวาสเลยถูกไหมฮะ
ใช่ใช่
แล้วทำไม ท่านตายยังไงฮะพระองค์ดำ
ก็คือ
พระองค์เจ้าดำถูกไหมฮะ
ก็คือตายอย่างถวายท่อนจานอย่างที่พี่บอกเมื่อกี้เนาะแต่ถามว่าสาเหตุว่าทำไมถึงโดนประหารใช่ไหมพี่จะถามแบบนั้นก็คือว่าพระองค์เจ้าดำเนี่ยท่านขัดคำสั่งพระเจ้าท้ายสระ
อืม อ่า อ่าฮะ
โดยการที่บุกรุกเข้าไปที่พระราชวังต้องห้าม
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ควรที่จะขัดคำสั่งอะพระมหากษัตริย์ห้ามเราก็ไม่ควรทำถูกไหมแต่เหมือนพระองค์เจ้าดำเนี่ยเปรียบแล้วก็เหมือนท่านแบบเหิมเกิมอะ
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็เลยคือแบบว่าขัดคำสั่งพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นบุคคลที่สูงที่สุดในแผ่นดินอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็พระเจ้าท้ายสระก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยเป็นการแบบว่าเหยียบหน้าท่านอะหรือว่าคิดกบฏคิดการใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยจัดการซะเลย
อืม ครับ นี่ถ้าวันที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะ
ใช่
เรื่องราวของพรหมลิขิตยังไม่ไปถึง จุดนั้นเลยแต่อันนี้คือเป็นประวัติศาสตร์ที่
เป็นประวัติศาสตร์
มีขึ้นมา
มีขึ้นมาเรื่องจริงทุกคน
อ่า
แล้วร่างท่านก็อยู่ที่นี่ด้วยนะบอกก่อนเลยตรงเนี้ยก็คือสังเกตว่าจะเป็นแท่นใช่ไหม
อยู่ที่นี่ด้วยนะครับ อืม
แท่นตรงเนี้ยเห็นปะจะมีซากปรักหักพัง
อ่า
ไปพี่อิงลองเข้ามาดูนะ เราดูเห็นไหมก็คือเห็นไหมมีมือมีฐานพระพุทธรูปกองเอาไว้เป็นซากปรักหักพังที่แบบว่าวางอยู่แถบนี้
อืม
ถ้าที่ดูแล้วนะไม่ได้รับการบูรณะอะไรเท่าไหร่เลยอ่ะอาจจะมีบูรณะซ่อมแซมบ้างแหละแต่อาจจะแบบน้อยมากอ่ะพี่ว่านี่ก็คือ original ของแบบยุคนั้นอ่ะ
คือ
แบบนี้เลยทุกคน
ณตอนที่เราพูดกันอยู่ตรงนี้พี่เฟิร์น เราอยู่ในกรุงรัตนโกสินทร์
ใช่
ในช่วงรัชกาลที่10ถูกไหมฮะ
ใช่
แต่ที่เรากำลังพูดถึงหนังละครเรื่องบุพเพหรือพรหมลิขิตอะไรอย่างเงี้ยคืออยู่ในช่วงกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย
อืมอืม พรหมลิขิตเนี่ย ตอนปลายแล้ว
กี่ปีแล้วฮะเนี่ยประมาณ
โอ้ก็เสียกรุงไปที่2372
คร่าวๆอ่ะ300ได้ไหม
300 ปีได้แล้วล่ะ
300 ปี
เกินเพราะว่าอันนี้ยังไม่เสียกรุงเลยนะเรื่องพรหมลิขิตเนี่ย
ใช่เพราะว่าตอนปลายเนี่ยคือยังไม่เสียกรุงครั้งที่ 2
พระเจ้าเอกทัตถึงจะเสียกรุงครั้งที่สองอันนี้ก็คือย้อนไปเกือบและใกล้จะเสียกรุงแล้ว
ถูก เกือบ อีกนิดเดียวถ้าเรียงไทม์ไลน์นะเหลืออีกนิดเดียว
นิดเดียวจริงๆจะบอกให้ว่าสมัยก่อนตรงเนี้ยคือเป็นกลางป่าแหละทุกคน
ครับ
เวลาเขาพาใครมาลานประหารอะไรเงี้ย
อืม
ตรงเนี้ยจะเป็นกลางป่าแต่ว่าด้วยเวลาผ่านไปเนาะก็จะมีเนี่ยชุมชนแบบว่าชาวบ้านก็กลายเป็นชุมชนมาอยู่อะไรอย่างเงี้ยแถวเนี้ยก็จะสังเกตว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้น่ากลัวนะทุกคน
อืม อืมอืม อืม
วงเล็บถ้ามากลางวันนะ
เอาจริงพี่ว่าตอนกลางคืนน่ะตรงนี้เขาก็เปิดไฟแหละ
แต่ <laughs> กลางคืน
แต่ถ้ากลางดึกจริงก็ไม่ควรมาอยู่แล้วเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เราก็ไม่ควรมาเราควรมาเที่ยวกลางวันทุกคน
อืมอืมอืมให้ดูรอบๆอีกทีพี่เฟิร์นวันนี้กว้างใหญ่ยังไง
กว้างใหญ่มาก
กว้างใหญ่นะ
มากมากทุกคนก็คือ
กว้างใหญ่เลยฮะ
ใหญ่ใหญ่เป็นวิหารที่ใหญ่เลยทุกคน
บริเวณตรงเนี้ย แหมพอพูดไปก็รู้สึกถึงมนต์ขลัง
ใช่
ณจุดนี้เป็นรอบที่2แล้ว <laughs> ขนลุกไม่เลิกเลยฮะ
ขนลุกตลอดเวลา
ขนลุกไม่เลิกเลยเป็นเพราะเรารู้หรือเปล่าไม่แน่ใจฮะ
อาจจะเป็นเพราะเรารู้เพราะว่าถ้าเราไม่รู้เราก็คง ไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนี้ตรงนี้นี่เป็นเจดีย์นะทุกคน
ครับ ก็เป็นเจดีย์ที่แบบยอดเจดีย์อาจจะหายไปแล้วนะฮะอาจจะ เสียหายไปจากกาลเวลาด้วยนะครับ
อันนี้นะก็คือเป็นเจดีย์ประธานทุกคน
เขาจะพูดถึงเรื่องของทรงเจดีย์แหละ มันจะเป็นการบอกถึงช่วงยุคช่วงปีด้วย
ใช่ ซึ่งจริงๆแล้วเจดีย์อันเนี้ยถ้าเปรียบแล้วอ่ะเขาสร้างอ่ะทรงแบบเนี้ยเป็นทรงที่นิยมในการสร้างตั้งแต่ก่อนเสียกรุงครั้งที่หนึ่งเลยนะทุกคน
วัดนี้ไม่ใช่แค่ตอนปลายฮะวัดนี้มาก่อนนานแล้วฮะ
อาจจะเป็นตอนต้นตอนกลางหรือว่าตอนปลายก็ได้แต่ว่าการสร้างแบบนี้เป็นที่นิยมอย่างวัดเนี้ยก็คือสร้างตั้งแต่ตอนต้นอยุธยานะก็คือก่อนเสียกรุงครั้งที่หนึ่งก็คือ2112อย่างที่เราเรียนใช่ปะแปลว่าวัดเนี้ยทุกคนไปบวกตั้งเลยตอนเนี้ย 2566ลบ2112นั่นแหละอายุวัดก็คือซึ่งก่อนนะนี่คือก่อนเสียกรุงถูกไหมนี่คือเสียกรุงก่อนเสียกรุงก็ต้องนับไปว่ากี่ปี
อ๋อ 66 400 กว่าปี อยุธยาตอนต้นบวกไปอีกอยุธยามีทั้งหมด417ปีอะ
นั่นแหละ
แล้วตอนต้นอะกับเทียบกับตอนปีตรงเนี้ย
ใช่
ไปเทียบเอา
ก็บวกกันนะทุกคน
เพราะว่าไม่เก่งเลขด้วย
นี่ก็คือวิธีการที่เขาจะดูว่าวัดนี้หรือว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยเกิดช่วงยุคไหนสมัยไหนเขาก็จะดูว่าศิลปะในการก่อสร้างยุคนั้นเนี่ยเป็นยังไงอย่างเช่นบางทีมีพระปรางพระปรางก็มีหลายแบบ
อืม ครับ
อะไรเงี้ยอย่างเนี้ยก็คือเป็นเจดีย์ที่ทรงแบบนี้นักประวัติศาสตร์เขาจะบอกว่าอ่ะเนี่ยคาดการอายุสมัยในการสร้างวัดนี้ได้
ไปเจอในเน็ตมา
ว่า
เขาบอกว่าอันนี้คือในเน็ตนะบอกก่อนว่าในเน็ต
อืม อืม
ไม่มีใครสืบทราบได้แม้กระทั่งนักโบราณคดีว่า
อืม
จุดไหน ฝังศพท่านใดเอาไว้บ้างอาจจะ
อืม กระจายแถวนี้
กระจายเลยเหมือนสุสานต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีการชี้จุดของท่านนั้นท่านนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ตรงเนี้ยคือไม่มีนะครับ
อืม ใช่ อืม ไม่มีก็อาจจะฝังอยู่
เพราะนั้นคือถ้าใครจะมาเนี่ยทำความเคารพด้วยนะครับ
ใช่ใช่ไปเราพาเดินรอบๆดูไหม
อ่ะเดี๋ยวเดินไปด้านนู้นดีกว่า
อ่ะเดินไปด้านนู้น นี่เราเดินปัดตัดหน้า ก็ทุกคนนะถ้ามาเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์หรือว่าที่ไหนอ่ะก็คือพี่แนะนำว่า จะถ่ายรูปก็ถ่ายรูปด้วยท่าทางสุภาพนะอย่าไปปีนป่ายอย่าไปแคะแกะเกาตำแหน่งไหนที่เขาไม่ให้ทำนะหนึ่งเป็นการเคารพสถานที่
ใช่
สอง จะได้ไม่ทำให้แบบว่าสถานที่นั้นๆเนี่ยเสียหายเราจะได้ให้
เพราะจริงๆแล้ว อิฐพวกนี้เขาก็อาจจะนานมากแล้วบางจุดเขาไม่ได้ทำนุบำรุงอ่ะ
ก็คือเป็น ใช่เราจะได้เก็บไว้ให้ลูกๆหลานเราไม่ได้มาเที่ยวดูกันอีกนะทุกคน
ตรงนี้ก็หญ้าสูงอยู่เหมือนกัน
ก็ ไม่ได้เกิดเรื่องหลอนอะไรทุกคนพี่อิงเขากลัวผีเสื้อทุกคน
ไม่เกิดเรื่องหรอก ยังไม่ไปไหนอีก
อ่ะไป งั้นเรา
ถึงว่าทำไมขนลุกผิดปกติ
ปิดคลิปกันโดยที่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมติดอย่างนี้ล่ะต้องคัดสิครับอันนี้ต้องคัดแล้วครับ
อ่ะและนี่ก็คือวัดโคกพญานะเป็นหนึ่งในสถานที่ตามเรื่องของพรหมลิขิตนะทุกคน
ครับ
คลิปต่อๆไปนะพี่กับพี่อิงเนี่ยจะพาไปดูสถานที่ต่างๆที่เกี่ยวข้องนะ
ครับ
ก็ทุกคนติดตามดูนะคะถ้าเกิดว่าใครชอบนะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องเรานะเราก็จะพาไปดูเดี๋ยวช่วงนี้เป็นซีรีส์พรหมลิขิตนะเราอินมากเราก็เลยพามาดูทุกคน
ครับ ก็ อินจริง ใครดูบ้าง
ใครดูก็คอมเมนต์ด้วย
เม้นหน่อยใครดูถึงตอนไหนบ้างใครดูตั้งแต่บุพเพบ้าง
คอมเมนต์ คอมเมนต์บอกทุกคนนะทุกคนช่วยคอมเมนต์มาบอกพวกพี่นะ
โอเค ครับ
วันนี้พวกเราไปกันนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้ะ